อ่ะก็ต้องกราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับผมนะครับมือเก่าและมือใหม่นะครับทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องนะครับของผมนะครับแล้วก็วันนี้ผมเบนซ์เหรียญไทยนะครับที่อาจะมาประกาศรับซื้อนะครับเหรียญเหรียญหนึ่งนะครับกับเพื่อนๆ Fc นะครับซึ่งดูง่ายมากเลยนะครับ ดูง่ายยังไงเนี่ยเพื่อนๆ Fc ต้องต้องติดตามดูในคลิปนะครับเพราะว่าเหรียญแบบนี้นะครับ มีมูลค่าแล้วก็มีราคา จริงๆนะครับดูง่ายแบบอ่าเพื่อนๆ Fc เนี่ยหลายๆท่านเนี่ยเข้ามาเนี่ยแบบโอ้โหดูง่ายจริงๆนะครับแล้วก็ราคารับซื้อได้เล่นกันเนี่ยหลักพันเลยนะครับหลักร้อยถึงหลักพันเลยแล้วแต่สภาพ ความสวยความงามของเหรียญด้วยนะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับเดี๋ยวก็ ดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับคลิปนี้นะครับขอไปแสนวิวเลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มพูดถึงรายละเอียดก่อนนะครับมาในส่วนของเหรียญอ่าช่องทางการติดต่อนะครับของผมนะครับ ก็นี่เลยนะครับสามารถแอดไลน์ตรงนี้นะครับสแกนมาได้เลยนะครับแล้วก็ ไลน์ ไอ ดี นะครับเบนซ์ห้าหกเจ็ดนะครับติดต่อผมทาง Facebook นะครับเบนซ์เหรียญไทย Fc แล้วก็ YouTube นะครับเบนซ์เหรียญไทยนะครับผมก็ มาในอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของด้านหน้าเหรียญนะครับแต่เราจะมาพูดถึงที่หลังนะเพราะว่าจุดหลักๆเลยนะที่ ที่ทำให้เหรียญนี้มันมีราคานะครับก็คือในส่วนของด้านหน้านี่แหละ อ่ะก็ผมเชื่อว่าจะมีนักสะสมนะครับมือใหม่หลายๆท่านเนี่ยต้องการรับทราบรับชมข้อมูลนะครับกับเหรียญ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงข้อมูลกันมา เหรียญนี้นะครับ ตรงกลางนะครับเป็น Fc นะครับเห็นไหมครับ อักษรนะครับพระประมาภิไธยอยู่ตรงนี้เลยนะครับ จะเป็นอักษรย่อนะครับคำว่าพปรนะครับนี่ตรงนี้พอพานปอปลารอเรือนะครับ แล้วก็ข้างบนนี้นะครับก็จะเป็นพระมหามงกุฎนั่นเองนะครับก็คืออักษรย่อพระประมาภิไธยนะครับภายใต้พระมหามงกุฎนั่นเองนะครับ เหรียญนี้ก็จะถูกผลิตในช่วงประกาศใช้ในช่วงห้าธันวาคมนะครับปีสองห้าสองศูนย์นะครับ อ่าเป็นเหรียญชนิดราคาห้าบาทนะครับผลิตในปีเดียวกับพวกเหรียญเรือหงส์เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญพระชนมายุ ห้าสิบพรรษาเป็นเหรียญที่ระลึกหรือที่วงการนักสะสมนะครับเขาเรียกกันว่าเหรียญวาระนะครับสภาพเนี่ยก็ยังถือว่าคมชัดสวยเลยเพราะว่าอันเหรียญนี้ก็ถูกถ่ายจากเหรียญจริงๆนะครับแล้วก็นำมาทำคลิปให้เพื่อนๆ Fc ดูกันง่ายๆนั่นเองนะครับ ส่วนรายละเอียดในส่วนของด้านหน้านะครับเป็นพระบรมฉายาธิสลักษณ์นะครับของในหลวงในรัชกาลที่เก้านะครับอันนี้ก็จะเป็นบล็อกในส่วนของ แบบเดียวกับพวกเหรียญอ่าห้าสิบสตางค์ที่ถูกผลิตในช่วงปีสองห้าสองศูนย์เลยหรือพวกเหรียญหนึ่งบาทเลยนะครับโดยจะมีข้อความนะครับว่ารัชกาลที่เก้านะครับอยู่ที่บริเวณทางด้านนี่ครับขวามือนะครับแล้วก็นี่ ตรงนี้เลยทีเด็ดนะครับ ดูง่ายๆมากเลยจ่ายตั้งแต่หลักร้อย ปลายๆไปจนถึงหลักพันกลางๆนะครับสำหรับเหรียญนี้ ก็คือบล็อกสยามมินนั่นเองนะครับ ดูกันง่ายๆนะครับ แค่ด้านหน้ามีคำว่าสยามมินตรงนี้นะครับ ติดต่อผมเข้ามาได้เลย นี่นะครับ นี่นะครับ สยามมินตรงนี้เท่านั้นนะครับ ลองสังเกตเหรียญที่บ้านท่านดูนะครับ มีแค่ตรงนี้นะครับ ขายได้เลยนะครับ ดูกันแค่นี้ดูง่ายๆ ขายได้จริงนะครับ เพราะว่ามีราคาแล้วก็มีการซื้อขายในตลาดนักสะสมจริงๆนะครับ ส่วนช่องทางการติดต่อมาอีกรอบหนึ่งนี่ ใครที่ ไม่รู้จะติดต่อทางไหนนะครับ แอดไลน์ ไอ ดี ผมเข้ามาได้เลยเบนซ์ นะครับเบนซ์ห้าหกเจ็ดแล้วก็ แอดไลน์ผมเข้ามาสแกน คิว อาร์ Code เข้ามา หรือที่ Facebook เบนซ์เหรียญไทยนี่ทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ชัดเจนเลยสำหรับท่านใดที่มีเหรียญนะครับในบล็อกสยามมินแบบนี้เท่านั้นนะครับ ย้ำเลยนะครับว่าสยามมินดูแค่นี้นะครับ ไม่มีบิดผิวนะครับ แค่บล็อกสยามมินมีตัวหนังสือคำว่าสยามมินเนี่ยเพื่อนๆ Fc สังเกตง่ายๆนะครับ ใครที่อ่าอ่านหนังสือไม่ได้นะครับ ลองลองเอาเหรียญให้ลูกให้หลานดูนะครับ ถ้าเป็นบล็อกสยามมิน ติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ Fc ที่ติดตามรับชมคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็ต้องขอตัวจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับกราบสวัสดีครับ